สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องเครื่องรางของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโน วัดสมศรี บ้านพระคือตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ประวัติคร่าวๆครับผมพอสังเขปของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนวัดสมศรีบ้านพระคือตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมท่านเป็นพระมหาเถระนะครับผมสายวิปัสสนากรรมฐานหรือว่าพระสายป่านะครับผมสายเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปาจารย์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่จันทร์สิริจันโทนะครับผมวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานครแล้วก็สายหลวงปู่เสากันตะสีโรหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วก็หลวงปู่สิงห์ขันติยัคขโมนะครับผมก็คือท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับผมเป็นพระมหาเถระนะครับผม ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งนะครับผมของสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม ท่านชาตะนะครับผมก็คือวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับผมบรรพชาเป็นสามเณรสิบสองพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับแล้วก็อุปสมบทสมบทครั้งที่หนึ่งนะครับผมในฝ่ายมหานิกายนะครับเมื่ออายุยี่สิบปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครับแล้วก็อุปสมบทครั้งที่สองนะครับผมในฝ่าย พระธรรมยุทธ์นะครับผมก็คือวันที่สิบแปดเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ท่านได้มรณภาพวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดสิริอายุได้ หกสิบเก้าปีสี่สิบเจ็ดพรรษานะครับผมอันนี้เป็นประวัติคร่าวๆพอสังเขปของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนนะครับผมวัดสมศรีบ้านพระคือตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ กล่าวถึงนะครับผม พระเครื่องที่เห็นในรูปนะตอนนี้นะครับผมก็คืออ่าอันนี้ก็เป็นรูปถ่ายของหลวงปู่นะครับผมเมื่อเป็นสมัยเป็นพระหนุ่มนะครับผม นะครับแล้วก็อันนี้เป็น พระแกะนะครับผมนะครับผมเป็น แกะขึ้นรูปเป็นพระพุทธรูปแล้วก็ข้างหลังนะครับผมข้างหลังก็เป็นรอยจานนะครับผม พระชุดนี้นะครับผมได้มาจากโยมอุปถากนะครับผมที่เป็น โยมอุปถากที่อยู่บ้าน พระคือนะครับผมนะครับชุดนี้นะครับ พอดีมีพี่ ท่านหนึ่งท่านได้ไป แบ่งปันออกมานะผมผมก็ได้ รับเมตตาต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วว่าประวัติก็คือเป็น พระเครื่องนะครับผมของโยมอุปถากที่คอยอุปถากหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับผมกาญจโน แล้วก็เป็นญาติโยมนะผมที่อยู่บ้านพระคือโดยตรงนะครับผมนะครับจุดนี้นะครับส่วนรูปนี้ก็เป็นรูปถ่ายที่ หลวงปู่ช่างนะครับผมชาลีทิตตโมครับผมท่านมอบให้เมตตาให้มานะครับผมจุดนี้นะครับแล้วก็ด้านในก็จะมีพวกเกศาอัฐิแล้วก็พวกตะกรุดแล้วก็พวกไอ้หลายๆอย่างครับผมที่ใส่ข้างในผมเป็นคนบรรจุเข้าไปเองนะครับผมรูปถ่ายชุดนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับผม นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระนะครับผมพระพุทธรูปที่แกะขึ้นมานะครับผมนะครับเนื้อนี่ ฉ่ำมากนะครับผมนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับผม โดนเหงื่อโดน คราบนะครับผมก็เลยมีความฉ่ำนะครับส่วนขอบขอบนี่ก็ยังมีความขาวขุ่นอยู่นะครับผมอันนี้เลี่ยมเดิมครับเลี่ยมโบราณนะครับผมเลี่ยมแบบเปิดหน้านะครับผมเนี่ยครับ เลี่ยมแบบเปิดหน้า นะครับ นะครับ ผิวพระก็เลยโดนเหงื่อโดนการห้อยนะผมสัมผัสกับผิวหนังก็เลยถูๆก็เลยเป็นคล้ายๆเป็นความฉ่ำนะครับผมเนี่ยเป็นความฉ่ำของเนื้อองค์พระนะครับ ก็หนานะผมหนาพอสมควรนะครับผมนะครับ หนาประมาณสัก แปดถึงเก้ามิลได้ผมเกือบเกือบเซนนะครับผมนะครับเฉพาะองค์พระนะครับไม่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 รวมกรอบนะครับผมนะครับผมจากขอบนี้ถึงขอบนี้ก็ประมาณ แปดถึงเก้า เซนประมาณเกือบเซนนึงนะครับผม ประมาณ แปดถึงเก้า มิลนะครับผมนะครับก็ประมาณเกือบเกือบเซนนึงนะครับผม ก็ลักษณะครับผมการแกะครับผมแกะแบบฝีมือชาวบ้านนะครับผมก็คือแกะเป็นพระพุทธรูปนะครับผมพระพุทธรูปนะครับผมมีหูมีพระเกศมีหน้ามีตามีปากนะครับผมนะครับผมแล้วก็อกร่องนะครับผมฐานบรรจุฐานแกะเป็นสามชั้นนะครับผมเป็นคล้ายๆตรงนี้มีขาสิง นะครับผมเนี่ยครับแล้วก็มีซุ้มเรือนแก้วโดยรอบนะครับผมเนี่ยครับผมซุ้มเรือนแก้วโดยรอบนะครับ เนื้อหาของพระนี่ครับ เนื้อนี้ฉ่ำมากนะครับผมนะครับ เนื้อนี้ดูง่ายนะผม ดูง่ายมาก อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับผมหน้าตา ฝีมือช่างนี่ถือว่าสวยงามมากครับผม ฝีมือช่างนี่ถือว่าสวยงามมากแกะได้ละเอียดนะครับผม นะครับส่วนที่เป็น เท้าเป็นมือเป็นอกเป็นหน้าตา เป็นพระเกศเป็นพระศกนะครับผมจมูก หูตาจมูกนะครับ แล้วก็ส่วนขา ส่วนฐานนะครับผมแต่ว่าองค์นี้นะครับผมองค์นี้พิเศษนะครับผมพิเศษมากนะครับผมนะครับเพราะว่าที่ผมเก็บพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาสีทนมาก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับผมที่เริ่มเก็บพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาสีทนมานะผมก็มีองค์เนี้ยครับผมที่พิเศษที่สุดนะครับผมเท่าที่พบเจอมานะครับก็ได้รับเมตตาจาก พี่ชายใจดีท่านหนึ่งครับที่บ้านพระคือครับผมท่านแบ่งให้มานะครับผม นะครับไปบูชานะครับผมเนี่ยครับที่พิเศษก็คือตรงนี้นะครับผมด้านหลัง เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับเป็นเป็นจานอักขระเลขยันต์นะครับผมสูตรของหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับผมกาญจโนเลยนะครับผมนะครับเนื้อนี่ดูง่ายนะครับผมเนื้อถ้าใครดูเนื้อนี่ จะรู้ว่าเป็นเนื้อของเนื้ออะไรนะครับผม นะครับ นะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับผมรอยจารนะครับผมที่เป็นอักขระเลขยันต์ลายมือของหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับผมอันนี้ผมลองเทียบลายมือดูแล้วครับผมตาม ตำราแล้วก็ตามหนังสือบันทึกธรรมนะครับผมที่หลวงปู่ท่านทิ้งไว้ให้นะครับผมนะครับ ที่ได้รับสืบมาจากหลวงปู่ช่างทาริตตโมนะครับผมนะเป็นลายมือเดียวกันนะครับ ถ้าลองส่องกล้องดูไม่แน่ใจจะเห็นหรือเปล่านะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นรอยจาร นะครับผม นี่ครับรอยจาร จานสูตรตับพระธรรมเลยนะครับผมแต่ว่าตรงกลางนี้ใช้ดอกยันดอกเดียวนะผมปกติจะมีดอกยันตรงกลางเนี่ยครับตรงเนี้ยสามดอกนะครับผมแต่ว่าท่านใช้ดอกกลางดอกเดียวนะครับผมมาลงอักขระแล้วก็ใส่อักขระเลขยันตับพระธรรมนะครับผมสูตรตับพระธรรมทั้งหมด นะครับผมที่ลงมานะครับ อืม เนี่ยถ้าถ้าพี่ๆท่านไหนดูเนื้อ เนื้อเนื้อได้ดูเนื้อเอ่อเข้าใจนะผมก็ ก็จะรู้ว่าเป็นเนื้ออ่าวัสดุประเภทไหนแต่ว่าบางทีมัน พูดไม่ได้ <laughs> ก็คือ <laughs> พูดไม่ได้ครับผมก็คือเนี่ยครับให้ดูครับผม นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นตัวอักขระตัวกลางนะครับผม นะครับตัวอักขระตัวกลางเป็นตัวดอกยันตัวกลางนะครับผมแล้วก็มีตัวอักขระเลขยันที่เป็นขีดๆอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับผมรูปที่ผมถอดออกมาให้นะครับผมก็จะมีอักขระเลขยันนะครับผม สูตรตับพระธรรมนะผมที่หลวงปู่พระมหาสีทนท่านจารอักขระก็จะมีพระโทเทถะสรีวิกะสมะพระโสนะครับผมแล้วก็นะโมพุทธายะนะครับผม นะครับ เนี่ย ถ้าเอาตัวพระเนี่ยครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวเนี้ยตัวพระนะครับผม พระโท เทถะนะครับผม แล้วก็สารีวิกะสมะพระโสนะโมพุทธายะนะครับผมลงมาถึงตัวข้างล่างสุด นะครับผมนะโมพุทธายะ นะครับ เนี่ยครับ ถือว่าเป็นพระนะครับผม นะครับผมพระที่เก่าแล้วก็สมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์มากนะครับผม นะครับถือว่าอ่า ก็ถือว่าหายากนะผมหายากมากๆนะครับผมนะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ได้พบเจอ บ่อยครั้งไม่ได้พบเจอง่ายๆนะครับผมนะครับ ครับก็ถือว่าโชคดีมากที่ได้มาไว้บูชานะครับผมส่วนนี้ก็เป็นรูปถ่ายนะผมรูปถ่ายที่หลวงปู่ช่างชาลีเจตธรรมโมท่านเมตตาให้มานะครับผมนะครับแต่ว่าด้านในก็จะมีบรรจุพวก เกศาคำหมากตะกรุดแล้วก็ หลายๆอย่างครับผมที่ใส่อยู่ข้างในนี้ นะครับ เนี่ยครับ นะครับเนี่ยครับ อันนี้หลวงปู่ ช่างชาลีจธรรมโมนะครับผมหรือว่าหลวงปู่พระครูสิริสารธรรมจารย์นะครับผมอดีตเจ้าวาดวัดท่าประทาย ตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมปัจจุบันท่านไป อยู่ที่ วัด อุดมคงคานิมิตรนะครับผมแล้วก็ทุกวันนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับผม นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นะครับ พอดีผมกลัวเกศาหลุดก็เลยไม่กล้าดึง แผ่นรูปถ่ายออกมานะครับผมกลัวเกศาหลุดปลิวหนีนะครับผมอันนี้ก็ดูคร่าวๆกันประมาณนี้นะครับผมด้านในก็จะมีพวกตะกรุดมีเกศาจีวรมี หลายๆอย่างนะครับผมที่อยู่ข้างในนะครับผม นะครับวันนี้ผมเอา พระเครื่องนะครับผมนะครับผมของหลวงปู่พระมหาสีทนกาญจโนนะครับผมวัดสมศรีบ้านพระคือตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะครับมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมประสบการณ์วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมก็มีมากมายนะครับผมเป็นที่เล่าขานนะครับผมสืบต่อกันมาทั้งเรื่องป้องกันผู้ผีปีศาจปราบผีนะครับผมที่ ที่ตรงไหนแรงๆหรือว่าตรงไหนที่ยุ่งยากนะครับผมหลวงปู่ท่านก็เมตตานะครับผมให้นะครับผมตลอดจนเรื่องเกี่ยวกับพุทธคุณทางด้าน มหาอุดอยู่ยงคงกระพันนะครับผมนั่นก็เป็น เรื่องราวนะผมที่เราขานกันสืบต่อกันมาเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมนะครับ วันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆแล้วก็เป็น เนื้อหาเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับผมของหลวงปู่พระมหาสีทนนะครับผมที่ผมเก็บไว้บูชานะครับผมนะครับ นะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับผม ผมเอาพระเครื่องของหลวงปู่ชุดอื่นๆนะครับผมอย่างเหรียญรูปหล่อแล้วก็ วัตถุมงคลอื่นๆนะครับผมตลอดจนเหรียญหางเต่ารุ่นแรกแล้วก็เหรียญที่ ถอดพิมพ์ทำเก๊ขึ้นมานะครับผมมารีวิวให้ พี่เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมเป็นประโยชน์ในการศึกษาสะสมต่อไปนะครับผมยังไงก็หากชื่นชอบนะครับผมหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังกันนะครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ